ฝึกฮายอเป็นทำนองและสำเนียงสูเราะฮฺอันนัจญ์อายะที่ห้าสิบเก้าถึงอายะที่หกสิบสองฮายอเป็นทำนอง ฮัมซะอะ ฟาฟามีมนูนมินฮา ซาลิฟลาซาลามซาลฮาฮาดานยาดีซาซี ตาอินตะยิมจาบาวมูนุนนะ أفمن هذا الحديث تعجبون وهو تاض حاحا كاف وكونون وهو لم ألف لام تب تب كاف وكونون وتضحكون ولا تبكون وهو همزة نون أنت ممتم سين سا ميم مي دان واو نون وأنتم سامدون فاسين فس جيم يو دان واو دو لام لام ليل لام لا هاهي واو عين وع باب دان واو دو فاسجدوا لله واعبدوا ฮายอเป็นสำเนียงฮัมซะอะฮัมซะลงไปที่ลำคอส่วนลึกนะครับสั้นๆ ฟาฟาตัวฟาปลายฟันบนกับริมฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆแล้วก็พ่นพ่นลม มีมนูนมินนูนตายเจอกับฮาใหญ่นะครับอิฮาร์อ่านให้ชัดเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดกลิ้นมินเฉยๆฮาฮาฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกรานตัวรานปลายลิ้นแต่ที่ไรฟันบนกดไว้เลยรานลามลาลกระดกลิ้นนะครับลามกอมารี ฮาฮาฮาเล็กลำคอส่วนกลางลมแบบแห้งๆด้านยาดีตรงนี้ยาวสองนะครับยาตายหน้ายาตายเป็นกัสรอซาซีตัวซานะครับปลายลิ้นแต่ที่ไรฟันบนนะครับพ่นลม ตาอินตาตัวอินลงมาที่ลำคอส่วนกลางอินเป็นอักษรเสียงกลางไม่แน่นไม่หลวม ยิ้มจ้ะตัวยิ้มนะครับอ่าอยู่ที่กลางลิ้นนะครับอ่านสั้นๆยิ้มจ้ะบาวาบู นูนนะตรงนี้นะครับเวลาเราหยุดอ่านได้สามแบบเขาเรียกว่าสองอ่านหยุดได้สามแบบสองสี่หกเขาเรียกว่ามัดอาริดลิสสุกูลให้ตัวสุดท้ายเป็นสุกูลหมายความว่ายังไงก็คือให้ตัวบ้าเนี่ยมาสะกดกับตัวนูนเลยบูนเห็นไหมไอ้นูนตายไปเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่หยุดอ่านูนนี้ก็อ่าตรงนี้เราก็อ่านสมมติว่าเราไม่หยุดตะยาบูนะวะตับฮะกูนะวะลาตับกูนเราไม่หยุดอ่าเราอ่านว่าซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยาวตรงนี้บูตรงนี้เราก็ยาวแค่สองแต่ถ้าเราหยุดยาวได้สามแบบสองสี่หกอ่าฟังครับ أفمن هذا الحديث تعجبون ผมอ่านตรงนี้หกเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันมีอีกมันอาลิฟหรือสุกูลในการอ่านครั้งนี้ผมก็จะต้องยาวหกหมดเลยอ่าวาวะสั้นๆตัววาวที่ริมฝีปากยืดปากไปด้านหน้าก่อนออกเสียงจ้าตัวตาไปลิ้นแต่ที่โกนฟันบนพ้นลมจ้าบอดเจ้าเจ้านะครับตัวบอดเป็นอักษรเสียงอืดนะครับนะแล้วก็เป็นอักษรเสียงหนาแล้วก็เสียงอ้วนเจ้าแต่ไม่สะท้อนอย่าไปตาดอตาบอกไม่เอาอย่าสะท้อนนะครับฮาฮาฮาเล็กลำคอส่วนกลางลงแหบแห้งๆกาฟวาวคู นูนนะ สั้นๆนะครับวาวะสั้นๆลามอลีฟลายาวสองตะบะตะบะตรงนี้สะท้อนเบากอลกอลาซูรอกาฟวาวคู นูนนะนะครับดูนะครับเสียงอื่นมันจะดังตับตับ وتضحكون ولا تبكون วาวะนะครับสั้นๆฮัมซะนูนอานูนตาเจอกับตาอีกฟ้าส้นตัวนูนจ่อตัวตาตามีมตุมนะครับมีมตาเจอกับซีนอิลฮาชฟาวีอ่านให้ชัดตัวมีมซีนซายาวสองนะครับมีอลิฟเล็กต่อท้ายตัวซีนมีมีด้านวาวดู นูนนะ วะอันตุมซามิดูน ฟาซีนฟัสตัวซีนพ่นลมยิ้มยี่สั้นๆนะครับด้านวาวดูยาวสองมีวาวอยู่นะครับ ลามลามลิลนามชื่อกลานำหน้าด้วยกัสเราะอ่านเป็นลาลามลา ฮาฮี วาวอินวะตัวอินลงมาที่ลำคอส่วนกลางนะครับอักษรเสียงกลางไม่แน่นไม่รวมบาบูด้านวาวดู ฟัสยูดูลิลลาฮิวะบูดูถ้าหากว่าเราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ นะครับเอาสุนัตให้เรานั้นสุญูดติลาวะวิธีการก็การอ่านพอเราลงไปสุญูดปุ๊บเราก็อ่านว่า سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين นะครับอ่า صدق الله العظيم.